สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน อยู่กับช่อง FX ดู Trade เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ แปด ก็จะเป็นผลงานเทรดในเดือนที่ผ่านมาก็คือ เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนที่ผ่านมาก็สามารถปิดกำไรได้ถึง หนึ่งแสน กว่าบาท ก็เป็นเป้าหมายกำไรของเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันภายในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ โอแอนด้า สำหรับยอดเงินฝากที่ไม่ถึง เก้าพัน ดอลลาร์ ไม่ต้องส่งเอกสารยืนยันตัว สามารถสมัครและฝากเงินเทรดได้เลย ปัจจุบันก็รองรับการฝากด้วยธนาคารไทยแล้ว สำหรับโบรกเกอร์ โอแอนด้า ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องในประเทศสหรัฐอเมริกา และมีใบอนุญาตที่น่าเชื่อถืออย่าง IIROC เอฟ ซี เอ ASIC MAS หรือว่า JFSA ของญี่ปุ่น สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด ก็เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือที่ผมแนะนำนะครับ สำหรับหน้านี้ก็จะเป็นสถิติในตอนที่ผ่านมาก็คือเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ เจ็ด ยอด balance ที่ผมทำไว้ก็คือ แปดพันหกร้อย ดอลลาร์ สำหรับหน้านี้ผมก็จะบันทึกสถิติไว้ที่ MyFxbook นะครับ ยอด balance เริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมก็คือ เก้าพันหกร้อย นะครับ ผมปิด profit ในสิ้นเดือนก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก็บวกมา สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ และ profit บวกมาที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ สำหรับการทำกำไรให้ได้เดือนละแสน หรือว่าเดือนละล้าน ก็จะเป็นเป้าหมายของเทรดเดอร์หลายคน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของเทรดเดอร์แต่ละคนนะครับ ว่าจะไปได้ถึงจุดนั้นหรือเปล่า บางคนอาจจะเทรดเสียหรือว่าล้างพอร์ต ก็จะทำให้ยอมแพ้ แล้วก็ล้มเลิกในเส้นทางนี้ไป ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกท่าน ที่จะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จให้ได้ หน้านี้ก็จะเป็นประวัติการเทรดนะครับ สิ่งที่ผมเน้นย้ำอยู่เสมอก็คือ Risk per trade สองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการเทรดนะครับ สำหรับใครที่เทรดเป็นแล้วเนี่ย จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่สำหรับมือใหม่หรือคนที่เริ่มฝึก ก็ควรจะใช้ให้ชำนาญ ในหน้านี้ก็มาดูตรงที่เปอร์เซ็นต์ gain นี้นะครับ จะเห็นว่าไม้ที่ติดลบสูงสุดในหน้านี้อยู่ที่ลบ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และไม้อื่นก็คือลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มีไม้ไหนที่ลบทีละ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงแล้วเนี่ยถ้าเราทำได้ก็จะทำให้พอร์ตโต สำหรับตัวกำไรผมก็จะเก็บไม่เยอะนะครับ อาจจะเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้ หรือว่า หนึ่งต่อสอง ก็ได้ คือบางทีเราไปเห็นในคลิปอ่ะ บางคนเอา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสิบ หรือว่า หนึ่งต่อยี่สิบ คือมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เราต้องฝึก แล้วก็ทดสอบระบบเทรด เมื่อเราเทรดไปถึงจุดหนึ่งเราก็จะมีหน้าเทรดของตัวเอง หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาปรับ risk ต่อ reward อีกทีนึงว่าเราจะเอาเท่าไหร่ หรือเราอาจจะได้ยินว่ากำไรก็แล้วแต่พอใจ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน อย่างในหน้านี้ Profit ผมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าผมเทรดด้วย risk สองเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับว่าตรงเนี้ย อาร์ อาร์ ผมจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า เท่านั้น ก็คือไม่ถึง หนึ่ง ในหน้านี้ก็จะเป็นการเทรดตั้งแต่ต้นเดือน ก็คือช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม ในหน้าต่อมาก็จะเป็นการเทรดในช่วงปลายเดือนนะครับ จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด ก็มาดูตรงเปอร์เซ็นต์ gain นี้นะครับ ไม้ที่ติดลบสูงสุดของผมอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ และไม้ที่เก็บกำไรสูงสุดก็คือ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับ อาร์ อาร์ ก็คือประมาณ หนึ่ง กว่าๆนะครับ จะมีบางไม้ที่ผมเก็บแค่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสาม หรือว่า ศูนย์จุดสอง ก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบใช้ก็คือ เวลาที่เราเข้า buy เนี่ย แล้วราคามันวิ่ง ปกติเราก็กำหนด เอส แอล เอาไว้ พอราคาวิ่ง เราก็เลื่อน เอส แอล มาบังหน้าไม้ไว้ ถ้าราคาไหลลงมา ไม้นี้เราก็เท่าทุน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นสถิติทั้งหมดที่ผมเทรดในเดือนที่ผ่านมา เทรดไปทั้งหมด หกสิบสอง ออเดอร์ win rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในฝั่ง long และ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในฝั่ง short ก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วน Profit Factor หรือว่า อาร์ อาร์ ของผมอยู่ที่ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราเทรด Profit Factor หรือว่า อาร์ อาร์ มากกว่า หนึ่ง เนี่ย ถ้า Win Rate เราอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะยาวจะทำให้พอร์ตเราโตได้ อันนี้ก็เป็น basic พื้นฐานของเทรดเดอร์ที่ควรรู้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมทำได้ในแต่ละเดือน ก็คือในเดือน เจ็ด ทำมาได้ สี่สิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับคู่ที่ผมใช้เทรดในเดือน เจ็ด ก็คือผมจะเทรดทุกคู่ที่มีนะครับ ในหน้านี้ผมก็จะให้ดูออเดอร์บางส่วนที่ผมใช้เทรดในเดือนที่ผ่านมาครับ คู่แรกก็คือ ออส ยู Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง จากรูปจะเห็นว่าเทรนเนี่ยเป็นขาลง มี Divergence ด้วย ถ้าเราเอา อาร์ เอส ไอ มาใส่ จังหวะสวนเทรนเราก็จะเก็บสั้นๆนะครับ ตรงนี้ผมก็เข้า buy ไป พอราคาวิ่งมาเนี่ย ก็หาจังหวะปิด ถ้าเรา เอส แอล ไว้ด้านล่าง ตอนที่ราคาวิ่ง เราก็เลื่อน เอส แอล มาบังหน้าไม้ไว้ ถ้าราคาลงมาเราก็ปิดเท่าทุน แต่ไม้นี้ผมก็ปิดกำไรไปนะครับ ที่ สองเปอร์เซ็นต์ คู่ต่อมา ยู แคด Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือเทรนเป็นขาขึ้นชัดเจน จังหวะนี้ผมเล่นสวนเทรนนะครับ จังหวะที่สวนเทรนเราต้องเข้าใจว่าราคามันมีโอกาสที่จะไปต่อ ไม้นี้ผมก็เก็บสั้นๆ ก็บวกมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าตอนที่ผมปิดออเดอร์ไปเนี่ย ราคามันก็ไหลลงต่อยาวเลย จังหวะนี้ก็คือเหมือนเดิมครับ เลื่อน เอส แอล มาบังหน้าไม้ไว้ ถ้าราคาวิ่งต่อเราก็จะได้คำใหญ่ กับอีกวิธีหนึ่งคือ ถ้าเราพอใจกำไรแค่ไหน เราก็ปิด คู่ต่อมาครับ ยู เอส ฟัง Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือจากรูปราคาทิ้งลงมาแรงก่อน แล้วก็เกิด swing high swing low ตรงนี้ เหมือนจะทำเป็น wave หนึ่งแล้วก็ wave สอง ผมก็เข้าไป อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คนนิยมเข้านะครับ ก็คือราคาทำ swing high swing low เข้าไปแล้วไม่หลุด low ราคาก็จะวิ่งขึ้น จุด เอส แอล ก็คือตรงนี้ครับ หลังจากนั้นราคาก็วิ่งขึ้นไปทำเป็น wave สาม แล้วก็ sideway เป็น wave สี่ จังหวะแรกผมก็เก็บกำไรไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ จังหวะที่ราคาพัก wave สี่เนี่ย เราสามารถหาจังหวะเข้าได้ ถ้าเราใช้ Elliott Wave มาจับ ก็จะเป็น wave หนึ่ง สอง สาม ลง สี่ แล้วก็ขึ้น ห้า ตรงนี้ก็จะเก็บได้อีกขาหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข้า หรือบางคนมองว่าครบ wave ห้าแล้ว ราคาก็จะปรับตัวลงมา ก็สามารถเข้า sell ได้อีกไม้หนึ่ง คู่ต่อมาปอนด์ออส time frame หนึ่งชั่วโมง ไม้นี้ก็เข้าตามเทรนนะครับ จะเห็นว่าราคาทำ swing low swing high ตรงนี้ต่ำลงมา ราคาหลุด low ราคาหลุด low ราคาหลุด low retest หรือว่า pullback ผมก็เข้า sell มาครับตรงนี้ ก็ปิดกำไรไปที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะมองว่าตรงนี้เป็น คิว เอ็ม แล้วรอ buy จังหวะนี้ก็ไม่ผิดนะครับ อยู่ที่ว่าเรามอง sell หรือว่ามอง buy ถ้า buy เอส แอล ตรงไหน ถ้า sell เอส แอล อยู่ตรงไหน แล้วเราจะเก็บกำไรเท่าไหร่ ตรงเนี้ยเวลาที่เราเข้าออเดอร์ สิ่งเหล่านี้เราต้องคิดอยู่ในหัว ต่อมาครับ อี ยู Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ตรงนี้ราคาวิ่งไหลลงมาเป็นเทรนลงนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นราคา rebound ขึ้นไป ผมได้ทำการเข้า sell ไปก่อน หลังจากนั้นราคาก็ลากขึ้นไป ไม้นี้ผมไม่โดน stop นะครับ แล้วเหมือนจะมีข่าวออก ราคาก็ทิ้งลงมาแรงเลย ไม้นี้ก็เก็บกำไรไปได้ เดี๋ยวมาดูคู่ยอดฮิตอย่างทองคำ ปกติถ้ามีหน้าเทรดผมก็จะเทรดทุกตัว ทองคำก็จะไม่ค่อยได้เทรดนะครับ จะเห็นว่าผมเทรดในช่วงวันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด เดือน เจ็ด ทั้งเดือนผมก็จะเข้าออเดอร์ไปแค่ แปด ตัวเท่านั้น สำหรับในหน้านี้ก็จะเป็นเทคนิคการใช้ scalping นะครับ scalping ก็คือเวลาเข้าเราก็จะมีจุด เอส แอล จุด ที พี ก็แล้วแต่เรา บางคนอาจจะอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่า หนึ่งต่อ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ก็จะเห็นว่าไม้แรกราคาวิ่งขึ้นมา ไม้นี้เป็นการไล่ราคานะครับ ผมเข้า buy แต่ว่าราคาไหลลง ผมก็ทำการปิดหนีไปทันที หลังจากนั้นราคาวิ่งขึ้นไปทำ divergence แล้วก็ทิ้งลงมา สังเกตแรง sell จากแท่งนี้นะครับ ผมก็ sell ตามเลย ไม้นี้ผมถือยาวหน่อย ก็ลงมาปิดกำไร ต่อมาครับจะเห็นว่าราคาลงมา ตรงนี้เกิด divergence นะครับ ดูตรง อาร์ เอส ไอ ได้ ไม้นี้เข้า buy ครับ เป็นการสวนขึ้นไปสั้นๆ ก็ปิด ที พี ไป หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าราคาทำ high ต่ำลง low ต่ำลง ไม้นี้ผมจะเล่นตามเทรนก็คือหน้า sell ตรงนี้ แต่สังเกตตรงนี้นะครับ ตอนที่ sell เนี่ยราคามันไม่ลงแล้วก็ทิ้งไส้ ไม้นี้ก็คือราคาวิ่งมาชน เอส แอล ที่บังหน้าไม้ไว้ ต่อมาเมื่อราคามันเหมือนจะ sell ไม่ลงเนี่ย ผมก็เล่น buy ตามขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้ก็ปิดกำไรมาได้ ตอนที่ราคาวิ่งขึ้นไปก็ไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ ราคาก็จะมีพักขึ้นพักขึ้น ไม้นี้ก็เล่นสวนไปสั้นๆ แต่ว่าราคาดีดขึ้นมาก็ไม้นี้ปิดติดลบไปนิดเดียวครับ หลังจากที่ sell ไม่ลงเนี่ย ผมก็ buy ตามเทรนเดิมไปก่อนตรงนี้ ก็บวกมา หลังจากนั้นถ้าสังเกต pattern เนี่ย มันจะคล้ายๆสามเหลี่ยม ซึ่งใน chart pattern ก็คือเวลาราคาบีบตัว เป็นสามเหลี่ยม wedge ราคาก็จะทิ้งลงมาแรง ไม้นี้ก็เล่นตาม chart pattern ครับ ผมก็เข้า sell แล้วก็จังหวะดีราคาก็ทิ้งลงมาสองแท่ง ตรงนี้ ไม้นี้ก็ปิดกำไรไปได้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ แปด ดูแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับแผนการเทรดของตัวเองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ